ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft จากภาคที่แล้วเลยนะครับ แต่ภาคนี้เดี๋ยวเราจะมาพาชมกันนะครับว่า ระหว่างที่ผมไม่ได้อัดคลิปเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ ก็คืออันนี้เป็นหอคอยที่ผมว่าจากคลิปแต่ คือมันลงไม่ได้ครับ ลงไม่ได้เนาะ คือก็ไม่ได้อัดเกมให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ก็คือหอคอยเนาะ เบื้องต้นที่ผมสร้างไปนะครับ ก็เหลือแค่นี้ ก็เหลือแค่ปูหลังคา ปูหลังคาก็ ติ๊กท็อก อีก แล้วก็ปูหลังคาครับ แค่นั้นก็จะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตกแต่งอะไรนิดนึงนะครับ ก็จะเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ผมขอไปลองก่อนกันครับ แป๊บนึงนะครับ ขอไปนอนแป๊บนึงครับ โอเคเนาะ อันนี้เราก็จะมาอัปเดตแล้วก็สร้างสิ่งใหม่ไปกันเลยนะครับ ก็คือ ไอผมจะมาสร้างคาตรงไหนครับ เป็นหอสังเกตกลางเนาะ รูปแบบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือแบบเนาะ เอางี้ ผมขอไป เอาข้าวในแปลงที่ผมปลูกไป2แปลงก่อนครับ แป๊บนึงครับ อย่าลืมอาบน้ำครับ ตื่นมาก็ต้องอาบน้ำด้วยนะครับ แล้วลงก่อนครับ ย่อยืนตรงนี้ ฟูบ เปิดปากเปิดปิดอัตโนมัติครับ โอเคเนาะบเปิดบปิดบปิด แบบนี้ครับ แป๊บนึงนะครับ ผมขอคัดสั่งข้าวแป๊บ โอเคประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่เข้าไป โอเค อันนี้ตัวเต็มวัยครับตัวเต็มที่ ปูเข้าไปปูเข้าไปครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ทำเป็นแบบ นี้นิดนึง ครับนี่ แบบเป็นแบบ ที่ป้องกันเลยไหมครับ สวีเดินเข้ามาตบกระจกไม่ได้ครับ จริงๆก็ไม่ตั้งแต่ข้างนอกอะครับเผื่อจะมีกระจกที่ ปลอดภัยไม่แน่นหนาครับ ก็ต้องทำแบบนี้ การรักษาความปลอดภัย ให้แน่นหนา มากยิ่งขึ้นครับ นี่ มือรักทีสักอย่างครับ มือรักทีพิเศษ โอเคเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมขอไปคาบไปนี้ก่อนครับ ข้าว ขนมปังครับ จะมา3ชิ้นกินไปเลยกัน กินไปเลย2ชิ้นครับ ก็แล้วก็เดินไปหาวัสดุเลยกันครับ ผมคิดว่าจะเอาเป็น ไม้ครับ มันดูเรียบง่ายดี ก็หาง่ายเลยครับดูแถวบ้านคุณสิ ป่าจังเกิลป่าโอ๊ก โอ๊กนี่ไม่เรียกว่าป่าครับอันนี้มันแบบ เอ็กๆเนี่ย แต่ jungle เนี่ยครับป่า จังเกิลครับ ผมน่าจะตัดตรงสูงสัก2ตรงก็น่าจะโอเคนะครับ ขอเตียงขวางแป๊บนึง ขวางนี้อันนิ้วไม่น่าจะพอครับ แต่ก็ลองดูก่อนกันครับ ครับ ใส่เพลงไงก็เร่งสปีดลองปีนขึ้นไปครับน่าจะนานแหละ ปิ้ง เมื่อกี้ไม่มีนะครับเมื่อกี้ไม่มีนะ เมื่อกี้ไม่มีนะครับ เมื่อกี้เป็นความผิดพลาดครับ อุตส่าห์ว่าจะไม่ตายแล้วครับ ตกมาตาย ครับเป็นสปีดไปเก็บของ นี่ครับนี่ครับ นี่ไง ของของผม เรียกว่าเก็บหมดแล้วนะนี่ครับ ขวาน ไม่ได้เก็บไปด้วยครับ นี่ดาบ ขวานอยู่ไหน นี่ไม้ เบคอน L ขวาง หายไปแล้ว ที่แถวนี้ก็ได้เลย ต้องการ3อัน ผมต้องการแค่3อันเท่านั้น โอเคครับ Stick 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 ผมไม่มี stick อีกนะสิครับ ขอไม้สักท่อนนึงแล้วกันครับ ไม้ท่อนนึงพอดีครับ ใช้ pickaxe ขุด ก็จะนานนิดนึงพัม ไปเลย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 ครับไปเลยไปเลยครับ โอเค แล้วก็ ครับเป็น แทง เสร็จแล้วก็ คาเป็น stick เสร็จแล้วก็ คาเป็นขวาง หนึ่งอันนะครับ จริงๆผมคราฟได้อีก2อันเลยนะแต่ หินผมไม่พอครับหินผมไม่มีเยอะ ครับ โอเคเข้าตัวเรียบร้อย ไปครับตักที่เดิม ครั้งนี้ผมจะไม่ตาย อู้หูหูหู ตรงนี้จะปีนขึ้นไปได้นะครับไป เอ็กซ์ปีนครับปิ้ง ใส่เพลงด้วยครับใส่เพลงด้วย ผมจะไม่ตายผมจะไม่ตายผมจะไม่ตาย อุ๊ย จะหายมั้งครับ รู้สึกมันแบบ ดึงหน้าดึงหน้าโอเคครับโอเคสเกลแล้วก็ อันนี้เข้าไปขึ้นไป ได้มาอะไรขึ้นไป ก็แบบนี้ครับนี่ สเกลก็ตักลงไปครับ แป๊บนึงครับ ขอใส่โซเพรกแป๊บนึง นี่เชคเบอร์ไม่ใช่ครับ โซเพรกมัน ตรงไหนนะ อ๋อนี่นี่ครับนี่นี่นี่ นี่ใส่อันนี้ ครับ อันนี้กับอันนี้ ครับ เรียบร้อย แป๊บนึงครับ มาครับมาแล้ว ตั้งไปครับตั้งไปเร็วๆครับบีบครับ ต้องมันสูงก็น่าจะได้ มาเยอะน่าจะพอเลยครับ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วนี่ แป๊บนึงนะครับขอถ่ายหน้าปกก่อน สกินใหม่ครับ หน้าปก F2 โอเคครับแคปหน้าปก เรียบร้อยครับ ไปให้หมดเลยครับ นี่ได้2ชุด49ยังไงก็พอครับเหลือเฟือ เยอะดีก็ขาดครับ เพราะเดี๋ยวอนาคตก็ได้ใช้ครับ นะ ก็ได้ใช้ แน่ ทางยักษ์ครับ เด้งดึง ไปแล้วครับ อันนี้คือกองก่อสร้างของผม คือกองที่ผมช่วยผมเอาไว้ ผมจะได้ตกไม่ตาย จ้า นี่ครับ นี่ครับเป็นไงครับ นี่ โอเคครับ ก็คืออันนี้ก็คือการอัปเดตนะครับ สำหรับหมู่บ้านของผมเนาะ อุ้ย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  ห้ามตายห้ามตาย ดีนะที่รั้วตรงนี้ที่ผมวางไว้ ช่วยผม ก็ตกแต่งลูกยานิดนึงครับ มีการตกแต่งลูกยาขอบ ก็มีการยื่นออกมาแบบนี้ครับ นี่ ยื่นออกมาของกระจก ก็มีการวางอันนี้ เพื่อจะ มีความสวย นี่ครับ ได้ครับ ก็ขอจบคลิปตรงนี้ก็กันเลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ